เออในยุคสมัยแบบนี้มีซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเราจะมีชีวิตอยู่รอดได้ยังไง นั่นสิลูกเมียฉันก็ตายไปแล้วด้วย เออฉันว่าเรายอมตายซะดีกว่า นั่นมีซอมบี้มาอีกฝูงหนึ่งแล้วใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
อย่าพึ่งหมดหวัง
อย่าเพิ่งหวัง
หวัง
พวกเรามาแล้ว
เรา มาแล้ว
ไม่พูดกันวะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่พร้อมกันเลย
ว้า
ไอ้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดเลยชื่อว่าเกม Back four Blood นั่นเอง
อุ้ย
เออเฮือ
เป็นไรฮะ
ซึ่งในครั้งนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ด้วยกันนะคะและจะบอ
เป็นลม
Hey, get back here!
กว่าเกมนี้เนี่ยคล้ายๆกับ Left four Dead เลย
Whatever I said, I didn't mean it.
น้องทุกคน
ครับผมแต่ว่ามีอะไรที่แปลกใหม่มากกว่าเยอะแยะมากมายและภาพ
ใช่ครับ
ใช่
สวยมากด้วย
ถูกต้องเอาล่ะยังมีบอสให้เรายังมีบอสซอมบี้ให้เราได้จัดการด้วยนะคะมาดูดีกว่าว่าตาแรกของเราเนี่ยจะมีใครตายหรือเปล่าแล้วเราจะฆ่าซอมบี้ไปได้กี่ตัวมาทุกคนลุยกันเลยดีกว่า
อืม พร้อม
ไป
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนโอ๊ยร้อนโอ้ย นี่นี่นี่ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยทุกคนมาดูก่อนดีตรงนี้เนี่ยเป็นค่ายแบบเขาเรียกว่าอะไร
ว่า
safe zone เนาะ
อืม
ซึ่งจะมีทหารนะคะมากหน้าฝีมือเลยมากหน้าหลายตาอุ๊ยดูเจ๊คนนี้
นอนหัวจมหมอนไปแล้วอะ
โอ้ หมอนอันนี้มันเป็นหมอนดูดวิญญาณจริงๆนอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟื้นเจ๊ตาลอยด้วย นี่ก็จะมีผู้รอดชีวิตจากเอ่อวิกฤตการณ์ซอมบี้ที่นี่นะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังทำการเกษตรอีกด้วย
Hey, we
เฮ้ยต้อง
อย่าง
should stick together.
คอยตรวจตราให้ดีๆอาวุธนี่ก็มีพร้อมด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสวนนะทุกคนมาดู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 
อืม
เขาปลูก
ปลูกผัก
ตรง
อะไรอ่ะ
เหรอผัก
คิดว่าในยุคสมัยนี้เขาปลูกอะไรกินกัน
ตรงนี้
บุ้ง
มันฝรั่ง
เออมี
เอ่อกุ้งกุ้ง
กะหล่ำ
เฮ้ย
มะเขือด้วยมะเขือ
ปี กะหล่ำปี
โอ้ยต้องเอาไว้จิ้มกับ น้ำพริกกะปินะเนี่ยอุ้ยฝรั่งก็กินน้ำพริกกะปิเหมือนกันนะ
อืม นี่เขากินเวย์ด้วยเสริมสร้างร่างกาย
เออหุย
เวย์
ถ้าเกิดว่าใครมีร่างกายที่แข็งแรงจะสามารถมาอยู่ตรงสังเวียนเดือดได้
อืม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 
มาดิก็มาดิ
อืมเวียนสังเวียนเดือดสังเวียนเดือด
ตอนนี้ ไปแล้วเลือด
นักเลงเหรอนักนักเลงเหรอนักเลงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรา
อืม
ฉันว่านะพวกเราไม่ควรจะมาสู้ด้วยกันเองดูเลือดของพวกเราดิ
โอ้โห
โอ้โห เยอะขนาดนี้เอาแรงไปสู้กับซอมบี้ดีกว่ามั้งปาปาปา
อืม
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวฉันจะพานายไปที่ด่านแรกกันเลยรู้สึกว่าใกล้ๆเมืองนี้เนี่ยจะมีเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้เราต้องเป็นหน่วยที่คอยกวาดล้างนะคะทุกคน
ไปไปกันเถอะ
ใช่
ครับผม
มา
เพราะว่าในเกมเราจะได้รับบทเป็น cleaner
เอาละทหาร พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วครับ เอาละ
ครับ
ครับผม
รู้สึกว่าเมืองแถวแถวเอ่อสี่แยกมหาสวรรค์ตรงนั้นน่ะนะมันจะมีซอมบี้
ใกล้จัง ใกล้ผมมากเลยตรงนั้นอ่ะใกล้มาก
ใกล้พระรามสองอะนะ
ไม่ใช่ใกล้ดาวคะนอง
มันจะมีซอมบี้มีบอสอยู่ด้วยพวกนายจะต้องจัดการแล้วเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นเพื่อนำผู้รอดชีวิตกลับคืนมาเข้าใจแล้วครับ
ครับ
ไซยซ่า
แต่แต่หัวหน้าผมเดินแบบแบบเขายืนแบบคอแบบจะบิดแล้วอ่ะ
เอาล่ะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเป็น
ครับผม
safe zone ทุกคนเอาปืนเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีใครผู้รอดชีวิตคนไหนเขาเขียนอะไรบ้างเฮ้ยนี่เขาเขียนว่า you can't hide แล้วก็ยังมีรูปอะไรประหลาดๆคล้ายๆกับ
เออ
Bigfoot เลย
เฮ้ย
โอ้ย
ใน message เขายังเขียนอีกนะว่าถ้าเกิดว่าเราออกไปเนี่ยมันจะจับตัวเราอะทุกคน
บิ๊กฟุตเนี่ยนะ
เฮ้ย
อย่
มันคือตัว
งั้นเราอยู่ในนี้ไหมไม่ออกไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว
า
เออเออเราอยู่ในนี้ตลอดกาลแล้วกันเนาะ
โอเคอยู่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 กับตาตาคนนี้แล้วกันนะ
ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
เนี่ยเอออยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
มาอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอ้โฮเฮ้ยอย่าพวกนายอย่ามาเบียดฉันสิตรงนี้เนี่ยฉันซื้อพื้นที่ไว้แล้วนี่มันคือบ้านของฉันฉันบอกเลยนะข้างนอกมีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะมันกินเพื่อนฉันไปทั้งหมดเลย
อืม เฮ้ยใหญ่อะไร
โอ้โฮ
อ๋อ
เออตัวอะไรใหญ่ๆบ้าเหรอนี่มันก็แค่ลิงบาบูนเอาล่ะเดี๋ยวฉันเก็บของก่อนแล้วกันรู้สึกว่าสามารถแต่งปืนได้ด้วยนะคะทุกคน
นี่ มี เอ็ม สี่ กระบอกหนึ่ง
โอเคงั้นฉันขอเลยเอาล่ะมี เอ็ม สี่ แบบนี้ขอ ลองยิงดูดิ
Lost my toothbrush out there.
อุ๊ย
Anyone lend me theirs?
พี่ไม้ดุ้ง <giggles>
Anyone?
เฮ้ยคุณยิงอะไรผม
Fine. I see how it is.
มีดุ้งเหรอ
<giggles> เอาล่ะ
No one wants to share?
มาฉันพร้อม แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอ
I'll remember that.
อืม
ซื้อ
ซื้อของได้นะซื้อของแบบเตรียมตัว
ได้ได้ๆฉันซื้อของก่อน เอาเป็นกระเป๋าพย
Nothing's gonna save you.
พยาบาลด้วยหนึ่งแล้วก็เราสามารถปรับแต่งปืนได้นะคะทุกคนจะใส่
อ่า
scope จะใส่แม็กปืนอะไรก็ได้แต่แป้งว่าอันนี้เนี่ยโอเคแล้วใส่แค่อืม
A few moments later.
โอเค
นี่งั้นฉันปรับแต่งปืนของฉันเลยเอาให้แบบว่าเทพทรูดูซะก่อนเฮ้ยข้างนอกเป็นไงบ้างพี่กิต
เพื่อนมันจะออกมันมาบุกแล้วนะตะเกียผมยิงไปสองสามตัวนะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เออ
งั้นจะรออะไรเล่าเราเป็นหน่วยกวาดล้างไป
นี่นะ
ไปเลย
วู้ฮู้โอ้โฮ เฮ้ยมันเยอะกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ยเจ้า
โอ้มันปีนหน้าต่างมันปีนมันมันปีนเขาเรียกปีนเก่งจังกับควรไปโอลิมปิกไอ้พวกนี้
โอเค
อุ้ย
เอา
ข้างล่างตรงนี้มันกินแปลงผักด้วยเดี๋ยวฉันมองเห็นอะไรแวววาวเฮ้ย
ต้อง เฮ้ยมันเป็นซอมบี้มังสวิรัติเหรอ
เฮ้ยซอมบี้
เอ๋พวกนายนี่ไม่สนใจซอมบี้เลยนะสนใจแต่อาหาร
เงินเงินมันมีเงินให้เก็บด้วย
เอาล่ะตอนนี้เราจัดการเก็บซอมบี้ไปก่อนนะคะทุกคนปึ๊บโอ้โฮ
อืม
พวกมันเนี่ยช้าจริงๆช้ายิ่งกว่าดักแด้อีกอื้อฮือ
ใช่อ่อนมาก
เฮ้ยเสียงไอ้
ดักแด้ที่เพิ่งเกิดมา
แต่นั้นปกติคุณต้องบอกว่าช้ามากกว่าหอยทากไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้ฉัน
ดักแด้มันอยู่กับที่นะ
อ้าวเหรอก็มันอยู่กับที่ไงมันเลยเคยไม่เคยบินได้ไม่เคยเดินได้
เออ
เฮ้ย
เอาเหรอ
นี่ๆๆๆเห็นเขาบอกว่าได้รับสัญญาณ เอส โอ เอส มาจากในนี้นะมันมีเหมือนกับเป็นเอ่อ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
อุโมงค์อะไรสักอย่าง
เฮ้ยอะไรอะไรอะเสียงเสียงอะไรแปลก
เสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ย
ไอ้ชันชันน่ะ
อัน แผ่นดินไหวโอ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันว้ายอุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
ว้าไอตัวนี้ไงที่มันอยู่ตรงผนังอะทุกคน
คนทางขวามีอุโมงค์ทางขวามีอุโมงค์
เออเหมือนเลย
ฉันว่าพวกเราไปหลบในอุโมงค์ก่อนโอ้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
กระเด็น
ใจเย็นๆนะทุกคนในอุโมงค์มีเพียบเลยอุ้ยมีเยอะมีเยอะกว่าที่คิดมีเยอะกว่าที่คิด
รอด้วย
เราจัดการซอมบี้ในอุโมงค์ก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดการไอ้ตัวใหญ่นั่นโอ้ย
เยอะมากมันเยอะมาก
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าช่วยพ่อหน่อยลูกช่วยพ่อหน่อยได้เลยค่ะพ่อจัดไป แทงกราดยิงไปเลยยิงไปเลยเฮ้ยมีตัวหนึ่งพ่นใยแมงมุมด้วย
อุ้ย
ระวังด้วยระวังด้วย
ไปได้ไหมเหรอ
นั่นแหละฉันจัดการทันก่อน ออกไป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้าง
โอ
อะไรโอ้้ย่า
หลัง
ฉันยิงตูดมันอยู่ตอนนี้ อืมฉันจะไม่ให้แกขี้ต่อไป
เฮ้ย อุ้ย ทุกคนเห็นไอ้ไอ้ไอ้ที่มันบวมหนองออกมาเปล่า
เออเห็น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 
เออ
เราต้องยิงไอ้ตรงนั้นเออ
อ๋อ เราเราต้องบีบสิวให้มัน
อ๋อมันเป็นจุดอ่อนนี่นะเออใช่
บีบสิวสิว
ต้องบีบสิวใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเราเอาป้อมยิงไปอ่ะมันจะมีเป็นแบบคล้ายๆกับสีเหลืองๆนะคะน่าจะเป็นจุดตายของมันโอ้
จัดไป
ใช่ใช่ใช่
ย มันยิงสิวฉันแตกไปสามเม็ดแล้ว สี่เม็ดก็ยังไหวฉันยิงอยู่
อ้าโอ้
โอ้ย
โอ้โหมันปา
ยโอ้ย
เออปาหัวใจออกไป
สิวใส่
โอ้โหสิว
เอาไม่ใช่สิวเหรอ
ไม่ใช่สิวมันคือหัวใจของมันเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
โอ้มันหนีมันหนีมันหนี
ไอไปไหน
ตามตามตาม
กระจอกกระจอกกระจอกโห
โอ้โห
มันหายตัวได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ ฉันอยากจะให้พวกนายเห็นสภาพพวกนายมากเลยว่า สกปรกมาก
เฮ้ย
เหมือนกันแหละ
ราบเลือด
อย่าว่าแต่เอออย่าว่าแต่เราเลยนายก็เหมือนกันน่ะ
ทั้งหมดอะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากชักโครก
อืมพวกเรานี่ซอยจุมากเลยนะเนี่ย
อืม
ไปเหอะไปเหอะ
ใช่ครับ
รีบไป เอาละ
เฮ้ยในนี้มีอะไรอ่ะ
ผ่านด่านมาได้เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าด้านในนะคะจะมีพวกซอมบี้อีกมากเลยอ่ะที่แบบกำลังรอคอยการถูกยิงอยู่
รอคอยข้าง
มีอะไรใน
รอเขาเขา
ถูกยิง
กระเป๋าไหม
อยากรอคอยเหรอ
เฮ้ย
รอคอยการถูกยิง
อุ้ยตรงนี้มี snipe
นี่คือเครื่องปั๊มหัวใจถ้าใครแบบ
sniper
สลบไปฉันจะปั๊มเอง
โอ้โหดีจัง
มีคนเอาบ้างมีคนเอาบ้าง sniper
โอ้ sniper
นายเอาไปเลย
หูยแต่ว่ามันยิงยากหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันขอลองยิงก่อน เฮ้ยได้อยู่
ก็ยาก แต่มันไม่มี scope ให้อ่ะ
เฮ้ย นายเอาไปยิงบอสดิน่าจะแรง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันรอเอาไว้ยิงบอสแล้วกันไม่เป็นไรปืนเปินอะไรฉันไม่สนใจแล้วฉันเอาของใหม่ก่อน ปึ๊บ
เอาผิดทาง
สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้กำลังเต้นอยู่เลยนี่แน่ออกจังหวะออกจังหวะอืมยกซ้ายยกขวาเฮ้ยพี่กิตเนาะ
อืมจังหวะจัง จังหวะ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 
จังหวะ
พระเจ้าช่วยฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นท่อน้ำนะฉันได้กลิ่นท่อเหม็นเน่า
เฮ้ยตัวเดียวทุก แป้งทางนี้มีมีอีกตัวจังหวะเหมือนกัน
ไหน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  โอ้ระนอจัดการจัดการ
อืม ยิงให้ตัวแตก
อุ้ย มันมีเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นที่กบดานของใครสักคนหนึ่งด้วยสงสัยเขาจะกลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้วอะ
อุ้ย
ครับ
ไป เลือดทุกคนเต็มอยู่หรือเปล่าใครมียาอะไรกินยาให้เรียบร้อยนะเ
อ่า
พอจะเต็มอยู่
ดี๋ยวฉันจัดการดูตรงนี้โอเคฝั่งนี้ปลอดภัย
เฮ้ยใครใครเปิดอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำอะไรน่ะ
เปิดเปิดประตูนี้แล้วแล้วกิ่งกิ่งกิ่งดังดังดัง
โอ้โหซอมบี้มาเป็นล้าน
ทางซ้ายแป้งห้องซ้ายห้องซ้าย
อุ้ยมันมาเต็มไปหมดเลย
เออเออ
ฉันไม่น่าเอาปืนนี้มาเลยให้ตายเถอะยิงยากเหลือเกินไม่ได้การละ
เออ นายปืนปืนสำรองดิ
ไม่ได้การแล้ว
เออใช้ปืนพกปืนพก
นี่ฉันจะใช้ดาบดาบฟัน
ดาบพิฆาตซอมบี้ ซื้อ
จะบอก
ดาบพิฆาตอสูร
แดคือ
อืม
เฮ้ยทุกคนมีถังแก๊สอยู่ตรงนี้ด้วยเราเอาไว้บอมพวกซอมบี้ได้นะ
เฮ้ย ทุกคนทุกคนตรงนี้นี่นี่
ว่าไง
ใครยังไม่เก็บไอ้นี่ไปบ้าง Tools Kit เอาไว้เปิด
เฮ้ยฉันฉันฉัน
ยัง
ห้องลับเอาไว้เปิดห้องลับ
อ๋อ
เฮ้ย
ฉันเก็บไอ้นี่มา แล้วเครื่องเอ้ยฉันเอาเปลี่ยน
Any heavy hitter fans?
เวกเตอร์
ปืนดีกว่า
Personally, the recoil chafes.
โอเคฉันเปลี่ยนปืนละ
เอาสวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า
โอ้ ในนี้มีใครมาทำอะไรเนี่ยฉันว่าไอ้ตัวใหญ่นั่นมันต้องผุดออกมาจากตรงนี้แน่นอนเลย
โอ้
เฮ้ย
ดูดิ
ผม
มัน
ทุกคน
ว่าชัวร์
มีซากอยู่เห็นปะ
ประตูนี้มันเอาอีกแล้วอ่ะ มันเขียน
งั้น
โอ้
ว่า security notice this door is alarm
อื ม
เราเปิดได้ไหมเปิดนะอ้าวดัง
ลองเปิดดูดิ
ลอง
เอา
จริงด้วย
เปิดดู
โอ้
ว้าย
ขุดอ้อมมาก็ได้
โอ้โหแล้วจะเปิดทำไมเนี่ยมันอยู่ในจุดเดียวกันเลยพี่โม่
เอาอยากลองอะ อยากลอง
อยากลองไง
ฉันจัดการยิงตรงนี้ให้เองโอ้ยข้างหน้าเพียบข้างหน้าเพียบ ยังมีสัญญาณของความช่วยเหลือเป็นไฟสีแดงๆอยู่
อืมอืม
จัดการมันทุกคนจัดการมันโอ้ยฉันไม่มีแรงฉันจัดการไปแล้วมันมีปืนพี่กิตหนู
อืม อืม
cover อยู่หนู cover อยู่
โอเคโอเคเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมีประตูสองประตูใครมีของมีใครมีของ
เปิดไหมเปิดไหม
เมื่อกี้ใครเก็บทูคิดมา
ผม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 ไป
มาพี่ไม้เปิด
ไหมไป
ไขก่อนนะ
สัญลักษณ์มันเหมือนเป็น
เฮ้ย
เอ้
แบบว่าด้านในต้องมีของอุ้ย
ย
โอ
ของมีค้่า
เพียบเลยเพียบ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
นี่แน
เดี๋ยวฉันขอพัน่ พันแผลแป๊บนึงนะเพื่อนนะ
ได้เลย
ได้
วิขวานนี่
พัน
เฮ้ยขวานเขาเรียกขวานเราขอขวาน
พันแน่นเข้าไป
อ๋อได้เลย
เราเราเป็นสายเมรี
แล้วนี่คืออะไรอ่ะพี่โม่ดูดิ
มันมีมันมีการ์ดให้ซื้อด้วย
โอ้โหดูเหมือนว่าจะเป็นการ์ดที่เพิ่มอะไรอ่ะเพิ่มเลือดเหรอ
กล่องเนี้ย เอ่อ Face Your Fear ใช่ไหม เขาบอกว่า เราจะได้เลือดสามชั่วคราวเมื่อเราฆ่าศัตรูหรือว่าซอมบี้ปกติเนี่ยในระยะสองเมตร ผมว่าเหมาะกับคนตีใกล้นะ
โอเคผมได้
เออตะกิดจัดการดิ
เออ
ผมได้เดี๋ยวจัดไป
เออสาย
พี่กิตจัดไปจัดไป
สายดาบสายขวานเนี่ยสายไม้เป็นบอล
อ่าผมถือ
เออ
ฉันไม่ใช่สายอะไรอ่ะฉันเป็นสายวิ่งหนีเพื่อน
เรียบร้อย
เฮ้ยตรงนี้มีตู้ฮิวอีกนะตรงนี้มีตู้ฮิวอีกนะ
ผมสายแปด
ใครอยากฮิวฮิวเลยเดี๋ยวฉันดูลาดราวให้เอง
ฮิ
ผม
มีตัว
วฮิวฮิว
ผมไม่ฮิว
หนึ่งอยู่ตรงนี
เลือดผมยังเยอะ
้
ไป
ด้านหน้านะครับตอนนี้เราเจอกับ
เอาเฮ้ยมีคนนอนอยู่แป้งโอ้โหแป้ง
ปืนพกเอ้าเอา
You ready?
what
เมื่อกี้มันตื่นขึ้นมา
โอ้ยโชคดีจริงขอบใจนายมากนะ
อืม
เฮ้ยเราต่อยประตูได้ทุกคน อือ
ยิงได้ไหมเอา
เอาแล้ว
เออ
แล้วทำไมแล้วทำไมไม่เปิดธรรมดาล่ะ
เออมันมันต้องไขกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ย ฉันเห็นอะไรแปลกๆอยู่ตรงเนี้ยดูดิดูดิเห็นปะ
อ๋อ
Found a toolkit.
ยิงดิ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Boomer โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
ไอตัวนี้มันมันพ่นอ้วกออกมาด้วยมันเป็น Boomer อะ นี่แน่ รู้สึกว่าพิษของมันเนี่ยนะคะ จะร้ายแรงมาก ทำให้เลือดเราลดลงเรื่อยๆเลย
เหมือนทำให้เราเดินช้าด้วย
นี่รู้สึกว่าจะออกมา จะออกมาจนถึง เอ่อ ด่านของท่อระบายน้ำแล้วนะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยใต้ทางด่วนเนี่ย
ไอ้อันนี้มันเป็นอุโมงค์ยักษ์
อุโมงค์รถอุโมงค์รถเอา
เออออกมาถึงอุโมงค์ยักษ์พอดีเลย
ซอมบี้ดิ้นซอมบี้ดิ้น
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยไอ้นั่นมาไอ้นั่นมาไอ้ไอ้ไอ้สิวอะ
ไอ้สิวอะ
โอ้ย
ไอ้สิว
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 ไอ้สิวมา
ไอ้พีท ไอ้พีทเป็นสิว ย่า
ฆ่ามัน
โอ้โหมันตามมันมาสิว
อุ้ยหัวใจควักหัวใจออกมา เอาออกมาให้เธอ โอ้โห
เอ้ย
เอาตายเลย
ตายเรียบร้อย
อ้าว โอ้เท่เลย
พวกเรานี่โหดมากเลยนะเนี่ยแต่ตัวมันใหญ่อะใหญ่จัดๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยลองสังเกตดูดิมันเหมือนเอาซอมบี้หลายๆตัวมารวมกันน่ะ
จริงเหรอ
ดูดิดูที่ขามันดิมีซอมขาซอมบี้เต็มไปหมดเลย
เออว่ะ
เออ ใช่
เอ้ยแล้วตรงตรงไหล่มันก็มีเป็นก้อนหินมันรวมด้วยนะอ้าว
เอ้า
เอ้ามันหายไปแล้ว
มันกลายเป็นปุ๋ยแล้ว
อืม
ย่อยสลายไวกว่าพลาสติก
อืม
มา ตอนนี้เราถึงเวลาที่จะต้องกลับไปรายงานหัวหน้าแล้วว่าไม่มีผู้รอดชีวิตในนี้เลยอะ ในท่อในใต้ทางด่วนนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสะพรึงกลัวมาก มีสัตว์ยักษ์ในตำนานและฉันเชื่อว่ามันน่าจะมีตัวอื่นๆอีกมากมายแน่นอน
โอ้โห คนละอย่าง จี
อยากเจอมังกรหน่อยมีไหมมังกร
อี
มังกรมันจะอยู่ในนี้ไหมล่ะ
นี่
ด่วนเลยด่วนเลยทุกคนด่วนเลยด่วนเลย
เฮ้ยทางนี้
เบเดเบเดตอนนี้พวกเราเคลียร์อุโมงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าด้านหน้าตรงนั้นจะเป็น shelter ที่ปลอดภัย โอ้โหย
เราไปอุ๊ยอะไรเนี่ย
ฉันว่ามันน่าจะปลอดภัยนะถ้ามันไม่มีพวกซอมบี้พวกนั้นน่ะ
เราต้องเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บเรียงตัว
เก็บพวกมัน
เก็บเรียงตัว
เออเราอาศัยที่สูง
เออเฮ้ยมีตัวตัวขึ้นมามีตัวขึ้นมาระวังด้วย
อืม มันขึ้นมาไม่ได้หรอก พวกเราโหดจะตาย เอ้ย คิดว่าจะขึ้นมาได้เหรอ โห
Mine now.
เรายิงไปทีนี่คือมันหงายเงิบเลย ตัวนี้ขาขาดด้วย
แล้วผมนี่
ยอดครับผม
ยิงเล่นไม่มีอะไรทำ
เอา
<laughs>
ต้องเป็นคนแบบไหนเนี่ย
คือว่างใช่ไหม
ผมต้องการความตื่นเต้นผมต้องการความตื่นเต้น
กระสุนเยอะ กระสุนเยอะ
อืม แถวนี้นี่ยังเป็นอาหารสดๆร้อนๆอยู่เลยนะ ฉันว่าด้านในอ่ะอาจจะมีคนเข้าเป็นได้ มา เราไปดูกันดีกว่า เผื่อมีใครรอดชีวิตอยู่ อึ๊บ
ลองเพื่อนลองก่อนเข้าไปลองหาของก่อนไหมเผื่อแถวนี้มีอะไรเอาเอาอะไร
ว้าย
อุ้ยเยอะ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 
โอ้ย อื้อหือ มีสองตัว jump scare
อ๋อ
ขอจัด ปืนใหม่หน่อยครับ
Oh, first aid cabinet.
ในกล่องมีอะไรบ้าง
มีไหมมีไหม
See you.
อุ้ย กระสุนเต็มเลย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ของดีของดีที่
โอ้
พวกนายรอด้วยดิรอด้วยดิ
ไม่พอ
เก็บรัวเก็บรัวเก็บรัว
เอา
สบายแล้วสบายแล้ว
โอ้ไม่ก็กระสุนปืน
สบายสบายเฮ้ยแถวนี้มันน้ำท่วมนะเนี่ยทุกคน
กระสุนปืนพกหายไปไหนหมด
ชั้นล่างมันน้ำท่วมไงไปดูข้างบนไปดูข้างบนดิ
น้ำท่วมอ่ะ ไปไปไป
เอาจะประตู shelter นะเพื่อน
เฮ้ย ประตูปลอดภัย เราเข้าไปนอนในนี้ก่อน
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรายงานหัวหน้ากันทุกคนไป
ได้
โอ้มีที่นอนพร้อมถุงเลือดเลย
ที่นอนเยอะจัง
ว้าว
ไม่ปิดประตูละ
เราขอนอนในปล่องในปล่องไฟนะ
ที่นี่นี่มันสุดยอด มีพิซซ่า น้ำอัดลม แล้วก็มีอาหารอีกเพียบ งั้นคืนนี้เรานอนที่นี่ก่อนนะ
ได้
โอเค
Yes